ในที่สุดก็เปิดตัวกันมาแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างแรกของอวตาร Way of Water หรืออวตารวิถีแห่งน้ำนะครับ จากข้อมูลที่ปล่อยกันมาก่อนหน้านี้ เรื่องราวในภาค 2 นี้ น่าจะเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกผ่านไป 10 กว่าปีแล้วนะครับ โดยตัวหนังนั้นน่าจะเริ่มต้นด้วยการบอกเล่าเรื่องครอบครัวของซัลลี่ โดยจะมีเจคและนีทิลี่สองตัวเอกของเราในภาคแรกนะครับ แต่คราวนี้เขาจะกลับมาพร้อมกับลูกๆของเขาทั้ง 4 คน จากข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ทำให้เราได้รู้ว่าลูกชายคนโตของเจคนั้นมีชื่อว่าเนเทียม โดยดูจากชื่อแล้วน่าจะถูกตั้งมาจากชื่อของแม่นะครับ ส่วนลักษณะนิสัยใจคอนั้นยังไม่มีการเปิดเผยกันนะครับ น่าจะต้องคอยติดตามกันในหนัง ส่วนลูกชายคนที่ 2 นั้นจะมีชื่อว่าโลแอกสำหรับโลแอกนั้นจะยังไม่มีข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมามากนักนะครับ แต่ดูจากตัวอย่างใน trailer แล้วน่าจะมีบทบาทพอสมควรเลย ส่วนคนที่ 3 นั้นเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นลูกสาวคนเดียวของเจคและเนทิลี่ เธอนั้นมีชื่อว่าทูทิลี่นะครับสำหรับทูทิลี่นั้นมีโอกาสสูงนะครับ จากการที่เราเห็นตัวอย่างใน trailer ว่าบทของเธอมีโอกาสที่จะเป็นบทของความกังวลและความคาดหวัง ที่เธอจะต้องสืบทอดตำแหน่งต่อจากแม่ของเธอ แต่ต้องขออนุญาตบอกไว้สักนิดนะครับสำหรับชื่อทั้งหมดที่กล่าวมานั้น จะเป็นชื่อตามภาษาของชาวนาวีนะครับ ถ้ามีการออกเสียงหรืออ่านผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ และสำหรับลูกชายคนที่ 4 นะครับ เขามีชื่อว่าจาเวียเซอร์โคโลหรือจาเวียสไปเดอร์นะครับ เป็นลูกชาวมนุษย์นะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นบุตรบุญธรรมที่เจคนั้นเก็บมาเลี้ยง และมีการคาดการณ์กันในเบื้องต้นนะครับว่ามีโอกาสที่จาเวียสไปเดอร์นั้น จะเป็นชนวนของความแตกร้าวในครอบครัวนะครับ เพราะการที่เก็บสไปเดอร์มาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม อาจจะเป็นเพราะความต้องการในส่วนตัวที่เป็นมนุษย์ของเจคเองก็ได้ ส่วนเนทิลี่นั้นค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามนุษย์นั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่สร้างความเสียหายให้กับดาวแพนโดล่าอย่างหนักหน่วง เหมือนกับที่เราได้เห็นในอวตารภาคแรกนะครับ ส่วนเรื่องราวที่แท้จริงจะเป็นยังไงคงต้องติดตามกันต่อในภาพยนตร์ครับสำหรับสาเหตุที่ครอบครัวของเจคและเผ่านาวีของเขานั้น ต้องย้ายมาอยู่ที่ริมแม่น้ำแทน อาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ที่เคยอยู่อาศัยในภาคแรกนั้นถูกทำลายไปแล้ว ถ้าสังเกตดีๆจะได้เห็นว่าสงครามในภาคแรกนั้นเกิดขึ้นทันทีนะครับ หลังจากที่ต้นไม้ใหญ่นั้นถูกทำลาย โดยระหว่างนั้นยังไม่มีการไปสร้างที่อยู่ใหม่ที่ไหนนะครับ และสาเหตุหลักๆ อีกประการหนึ่งก็น่าจะเป็นความตั้งใจของผู้อำนวยการสร้างนะครับ ที่ต้องการให้เห็นทัศนียภาพของฝั่งแม่น้ำและมุมต่างๆ ของดาวแพนโดล่ามากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตให้ดีจะได้เห็นว่าหนังที่ผ่านมาของเจมส์คาเมรอนนั้น จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบแทบทั้งนั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผู้อำนวยการสร้างเลยก็ว่าได้นะครับ และเพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับอวตารภาค 2 นี้ มีโอกาสที่จะได้เห็นสงครามระหว่างชาวนาวีด้วยกันด้วยนะครับ และนอกจากนั้นยังมีบทบาทของเหล่ามนุษย์ ที่อยากจะได้ทรัพยากรของดาวเพนโดล่านี้อยู่ ในครั้งนี้เจคต้องรับศึกทั้งภายนอกและภายในครอบครัวนะครับสำหรับในตัวผมเองนั้นก็มีโอกาสแอบคิดนิดๆนะครับว่าสำหรับลูกชายคนที่ 4 จาเวียสไปเดอร์นั้น ถ้าจะเป็นชนวนความแตกแยกของครอบครัว เพราะความแตกต่างของเผ่าพันธุ์ จนท้ายอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำให้จาเวียสไปเดอร์นั้นต้องย้ายมาอยู่ในร่างของชาวนาวี เหมือนอย่างที่เจคทำในตอนท้ายเรื่องของภาคแรกก็เป็นได้นะครับ และก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนะครับสำหรับอวตารในภาค 2 นั้น จะมี 2 ตัวละครที่ตายไปในภาคแรกนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับ 2 ตัวละครนี้เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ผมจะมาอัปเดตให้ฟังในรอบหน้าครับสำหรับคลิปอัปเดตหนังใหม่เร่งด่วนก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงแตะกระดิ่งแจ้งเตือน และผมจะนำหนังสนุกและข้อมูลหนังใหม่มาเสิร์ฟให้เพื่อนๆถึงบ้านเลยครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย